ยินดีต้อนรับสู่ช่องคาอัปเดตช่องที่อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยอย่าง 2025 Isuzu D-Max ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นอีกขั้นทางด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่เพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลายยิ่งขึ้นสำหรับผู้ใช้งานในประเทศไทย Isuzu D-Max ปี 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ดุดันและทันสมัยมากขึ้นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่แบบสปอร์ต ไฟหน้า LED ดีไซน์คมชัดพร้อมไฟ DRL แบบเส้นที่ให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน กระโปรงหน้ารถมีเส้นสายที่ชัดเจนให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง บ่งบอกถึงพลังและความทนทานตามแบบฉบับของรถกระบะสายพันธุ์แกร่งจาก Isuzu ด้านข้างของตัวรถมีการปรับปรุงดีไซน์ให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นด้วยเส้นสายที่ลื่นไหลตั้งแต่ไฟหน้าจรดไฟท้าย ประตูขนาดใหญ่เปิดได้กว้างเพื่อความสะดวกในการเข้าออกของผู้โดยสาร ด้านล้อแม็กมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด 17-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเพิ่มความหรูหราและสปอร์ตไปในตัว ส่วนด้านท้ายของตัวรถมีการปรับรูปแบบไฟท้ายให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น และยังมีสัญลักษณ์ D-Max แบบใหม่ที่ดูพรีเมียมยิ่งกว่าเดิม ภายในห้องโดยสารของ Isuzu D-Max รุ่นใหม่นี้มีการออกแบบให้มีความหรูหราและทันสมัยมากขึ้น วัสดุตกแต่งภายในเลือกใช้วัสดุคุณภาพสูงทั้งหนังและพลาสติกแบบ soft touch พร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ให้นั่งสบายทั้งการขับขี่ระยะสั้นและระยะไกล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่ช่วยให้ผู้ขับสามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับทุกตำแหน่งที่นั่งในรถ นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จไฟแบบไร้สาย กล้องรอบคัน 360 องศา และระบบควบคุมเสียงด้วยคำสั่งเสียงเพื่อความสะดวกสบายสูงสุดในการใช้งาน ในด้านของสมรรถนะ Isuzu D-Max ปี 2025 ยังคงโดดเด่นด้วยขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตร และ 3.0 ลิตร Blue Power ที่พัฒนาให้มีแรงม้ามากขึ้นแต่ยังคงประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ปรับจูนให้ตอบสนองได้รวดเร็ว และนุ่มนวลมากขึ้น ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อให้เลือกตามการใช้งานจริงของผู้ขับขี่ ระบบช่วงล่างของ Isuzu D-Max ปี 2025 ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้รองรับการบรรทุกได้ดีเยี่ยมพร้อมความนุ่มนวลในการขับขี่มากขึ้น แม้จะวิ่งบนเส้นทางที่ขรุขระหรือเส้นทางวิบากระบบเบรก ABS EBDBA และระบบควบคุมการทรงตัว ESC ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ระบบความปลอดภัยขั้นสูงถูกติดตั้งมาใน D-Max รุ่นใหม่นี้ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดบอด ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติที่ทำให้การขับขี่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น Isuzu D-Max ปี 2025 ยังใส่ใจในเรื่องของความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยเครื่องยนต์ที่ปล่อยไอเสียน้อยลงตามมาตรฐานยูโร 6 และยังสามารถใช้งานร่วมกับน้ำมัน B20 ได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังมีรุ่นที่ติดตั้งระบบ Mild Hybrid สำหรับบางรุ่นย่อยเพื่อช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงในเมือง ความสามารถในการลากจูงและบรรทุกยังคงเป็นจุดเด่นของ Isuzu D-Max โดยสามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากกว่า 1 ตัน และมีความสามารถในการลากจูงได้สูงถึง 3.5 ตันเหมาะสำหรับทั้งงานหนักและการเดินทางท่องเที่ยวพร้อมรถพ่วงหรือเรือ Isuzu D-Max ปี 2025 มาพร้อมตัวเลือกหลากหลายรุ่นย่อยทั้งแบบตัวถังตอนเดียว แคปและ 4 ประตูเพื่อรองรับไลฟ์สไตล์และการใช้งานที่แตกต่างกันของผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการธุรกิจ SME หรือคนเมืองที่มองหารถกระบะอเนกประสงค์ไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ Isuzu ได้พัฒนาและนำเสนอในรุ่น D-Max ปี 2025 ซึ่งไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่งตามสไตล์รถกระบะเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีทันสมัยและความสะดวกสบายที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่อย่างครบถ้วน หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ครบเครื่องทั้งรูปลักษณ์ ความแรงความปลอดภัยและความคุ้มค่า Isuzu D-Max ปี 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอแบบนี้และอยากติดตามข่าวสารรถใหม่ล่าสุดจากทั้งในไทยและต่างประเทศ อย่าลืมกดติดตามช่องคาอัปเดตของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม